สวัสดีค่ะ ดิฉันญาณิศาทวีแสง หรือว่าบานเย็นสองค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการเดินสายแดกค่ะ เดี๋ยววันนี้บานเย็นจะพาท่านไปแดก หมูสะเต๊ะ ของท่านผู้ว่าอภิรักษ์สภาโจ๊กนะคะ เดี๋ยวตามบานเย็นไปเลยค่ะว่าหมูสะเต๊ะของท่านผู้ว่าสภาโจ๊กจะแดกอะไรกันแค่ไหน ตามบานเย็นไปแดกด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดิฉันญาณิศาทวีแสงนะคะ หรือว่าบานเย็นสอง
อ่า
แล้วก็วันนี้เรามาเดินสายแดกอุ๊ยพูดแดกไม่ได้ค่ะท่านอยู่กับท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะแนะนำตัวกันค่ะ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะตอนนี้สภาปิดครับผม
อ๋อสภาปิดแล้ว
ครับผมตอนนี้
ค่ะแนะนำตัวเองด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมอภิรักษ์สภาโจ๊กอดีตผู้ว่า แห่งสภาโจ๊กนะครับ ตอนนี้สภาปิดก็เลยต้องมาทำมาหากินเนี่ยครับหมูสะเต๊ะผู้ว่าสภาโจ๊ก
จ้า
หมูนุ่มน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะใครผ่านไปบางแคนะครับ แวะชมแวะชิมกันได้นะครับ
ค่ะอ๋องั้นก็เดินสายแดกเหมือนเดิมไม่ต้องรับประทานแล้วเนาะ
แดกก็ได้ครับแดก
<laughs> แดกก็ได้อ๋อเกรงใจค่ะว่ามากับมาหาท่านผู้หลักผู้ใหญ่เลยไม่กล้าพูดแดกจริงๆเราเดินสายแดกแดกจริงเลยค่ะเพราะที่บ้านไม่มีก็มีแต่แดกเท่าไหร่เลยต้องมาเดินสายแดก
ก็ได้ครับโอเคครับ อ๋อยินดีครับ อ๋อยินดีครับ ค่ะ ดีครับ
<laughs> ยุคโควิด
ถ้า มาตอนนี้น้ำไม่ท่วมเนี่ยแดกได้
แดกได้โอเคค่ะแดกได้แดกดี
นะครับ แต่ถ้าว่าน้ำท่วมผู้ว่าจะไม่อยู่จะไปดูแลน้ำโอ้ยไม่ใช่ครับเพราะผมไม่มีงานทำแล้วตอนนี้นะครับ
<laughs> อ๋อจ้า
ครับ
เปิดมานานหรือยังครับเต๊ะอ้าวเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
อ๋อ ผมเพิ่งเปิดมาได้ เดือนแรกหลังจากที่เจอวิกฤตโควิด
อ๋อเพิ่งจะเดือนแรก ค่ะ
คือผมติดโควิดเรื่อง
อ๋อเหรอคะ
ครับผม นี่เพิ่งหายมา3-2 เดือนแล้ว ไม่ต้องห่วงครับผมจะไม่แพร่เชื้อให้ใครตอนนี้
โอเคค่ะ
นะ
เราไม่กลัวค่ะไม่กลัวโควิดค่ะตอนนี้กลัวอดอยู่อย่างเดียวก็เลยเดินสายแดกยิ่งไม่อดแล้วทีเนี้ยมาหาท่านยิ่งไม่อดใหญ่เลยโอเค
ครับ จะไม่ โอเค โอเคงั้น คัดก่อน
อ่ะต่อเลยค่ะเรื่อง
คัด ก่อน งั้นเดี๋ยวผมจะปิ้งนะ
อ๋อจะปิ้งก่อนใช่ไหมตอนนี้ยังไม่ทันได้แดกนะเพราะว่ามันดิบอยู่
ไม่คือ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเปิดไฟตอนนี้เน็ต จะไม่ต้องถ่ายใช่ป่ะถ่ายไปแล้วเหรอ
ใส่เรียบร้อยโอเค
อ๋อเดี๋ยวไปตัดต่อเองใช่ไหม หรือไง